ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของกรรมเก่าแต่ปางก่อนของแม่ชีท่านหนึ่ง ซึ่งหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ซึ่งก็เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนั้นเกิดมาก็ล้วนมีกรรมติดตัว แต่จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลวงพ่อชื่นหรือพระอธิการชื่น จิตตวันโน เจ้าอาวาสวัดใหม่ประชาราษฎร์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อชื่นมีคำสั่งสอนบรรดาศิษย์ของท่าน ด้วยคำพูดแบบชาวบ้านชาวบ้าน ฟังแล้วเข้าใจง่าย ท่านเคยเทศเรื่องกรรมเก่าให้บรรดาญาติโยมของท่านฟัง ว่าเรื่องของกรรมเก่านั้นมีจริง กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์เราหนีไม่พ้น คนทั่วไปมักชอบพูดกันว่า กรรมตามสนอง ชดใช้เวรกรรม แต่จะมีสักกี่คนที่เชื่ออย่างจริงๆจังๆ ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกเชื่อแต่ปาก พูดตามความเคยชิน ที่พูดเช่นนี้ เพราะสังเกตว่าคนที่พูดเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว เขาพูดโดยที่ตัวเขาไม่ได้เชื่อว่ามีจริง เพราะถ้าเชื่อว่ากรรมมีจริง ทำไมเขาจึงยังทำความชั่วอยู่อีก คนที่ประพฤติแต่กรรมดีในชาติปางก่อน สิ่งที่ได้รับในชาตินี้ก็คือสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณ เชื้อชาติ วงตระกูล รวมทั้งมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีชีวิตตั้งอยู่บนความสุขสบาย แต่คนที่สร้างผลกรรมแต่ชาติปางก่อน สิ่งเป็นกรรมย้อนกลับคืนสนองในชาตินี้ คือความทุกข์ยากลำเค็ญ รูปร่างหน้าตาชั่วช้าอัปลักษณ์ มีวงตระกูลที่ต่ำต้อย ดำเนินชีวิตอยู่บนความทุกข์ทรมาน แม้ว่าจะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แต่คนเรามักจะมีความคิดว่าอีกนานกว่าที่กรรมจะตามสนอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว เวลานี้ดูเหมือนว่าการเดินทางของกรรมมันจะรวดเร็ว จนเราคาดไม่ถึง หากสังเกตจะพบว่าเวลานี้คนที่สร้างเวรสร้างกรรมทำเข็ญกับคนอื่น ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า ชาตินี้ผลกรรมก็ตามทันแล้ว คนร้ายที่ยิงคนตายตอนเช้า ปรากฏว่าตอนสายๆ ตำรวจตามจับตัวลงโทษได้แล้ว การติดคุกติดตาราง เหมือนไม่ต่างกับการตกนรกทั้งเป็น บางคนทำใจไม่ได้ ที่จะต้องติดคุกติดตาราง ท้ายที่สุดก็ต้องตรอมใจตายในคุกนั่นเอง ประสบการณ์จริงกรรมเก่า แม่ชีฉลองมากทอง ได้ถือศีลปฏิบัติธรรมมาเป็นเวลานานร่วม สิบห้า ปี ในเรื่องของกรรมเก่า แม่ชีฉลองได้เล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งเคยประสบกับตัวเองมาแล้ว แม้กาลเวลาจะเนิ่นนานมากว่า สี่สิบ ปี แต่เหตุการณ์ทั้งหมดมันยังคงฝังตรึงอยู่ในความทรงจำ สมัยเมื่อตอนเด็กๆ ตัวของแม่ชีไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป คือชอบเก็บตัวเงียบ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบเล่นกับพวกเพื่อนๆ ฐานะทางครอบครัว จัดว่ามีอันจะกินเลยทีเดียว คุณพ่อที่มีนาหลายร้อยไร่ มีข้าทาสบริวารหลายสิบคน ต่อมาคุณพ่อก็ล้มเจ็บ อาการของพ่อหนักมากทีเดียว พ่อเลยทำพินัยกรรม ยกที่ดินให้ลูกๆ แม่ชีก็ได้ที่ดินมาพอสมควร ตอนนั้นมีน้าชายเข้ามาอยู่ในบ้าน น้าของแม่ชีเป็นคนใจร้าย นิสัยดุดัน แม่ชีกลัวเขามาก ครั้งที่ไม่มีคนอยู่ในบ้าน น้าจะต้องหาเรื่องทุบตีแม่ชีเป็นประจำ เขาอยากจะได้ที่ดินส่วนของแม่ชี แต่แม่ชีไม่ยกให้เขา เขาเลยโกรธ เรื่องราวมันยิ่งเลวร้ายมากขึ้น เมื่อน้าชายให้คนมาลอบฆ่าแม่ชี แต่เหมือนมีเสียงพรายกระซิบ เขามาเตือนให้แม่ชีรีบหนีไป อย่ากลับมาที่บ้านนี้อีกเป็นอันขาด พวกพี่ๆของแม่ก็ถูกทำร้าย บางคนกลัวตายก็เลยยกที่ดินให้เขาไป หลังจากที่หนีออกจากบ้านแล้ว แม่ชีก็ไม่รู้จะไปไหนดี เพราะไม่เคยมาไกลบ้าน เงินก็ไม่มีติดตัวเลย ต้องอาศัยนอนศาลาวัด มันลำบากมากทีเดียว พระท่านสงสารก็เอาข้าวมาให้กิน ประทังชีวิตรอดตายไปวันๆ ตอนนั้นรับจ้างทำงานสารพัด ได้เงินมานิดๆหน่อยๆ ก็เก็บเอาไว้ ในที่สุดก็เข้ากรุงเทพมาทำงานโรงงาน ตอนที่มาทำงานในโรงงาน ความรู้สึกผิดปกติเริ่มเกิดขึ้น เหมือนมีคนมากระซิบข้างหู บอกว่ากำลังจะมีเคราะห์ใหญ่ ถึงกับเลือดตกยางออก แม่ชีก็ได้แต่ระวังตัวเรื่อยมา เคยเอาดวงไปให้หลวงพ่อท่านดู หลวงพ่อท่านเห็นดวงของแม่ชี ท่านถึงกับผงะตกใจ แล้วบอกว่าอาตมาดูดวงของแม่ชีไม่ได้หรอก แม่ชีไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนที่มีบารมีแต่ชาติก่อน ย้อนกลับมาเกิด ตอนที่ได้ยินก็ยังไม่เชื่อ คิดว่าหลวงพ่อท่านล้อเล่น แต่ท่านบอกว่าไม่ใช่ล้อเล่น นี่เป็นเรื่องจริง แล้วให้แม่ชีลองฝึกนั่งสมาธิดู แม่ชีบอกว่านั่งสมาธิไม่ได้หรอก เพราะเป็นคนไม่มีสมาธิ หลวงพ่อท่านก็เลยสอนนั่งสมาธิให้กับแม่ชี แม่ชีนั่งสมาธิในครั้งแรกเพียง ยี่สิบ นาที ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันที เราสามารถเห็นภาพในอดีต แต่ชาติปางก่อน ตอนนั้นตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าชาติที่แล้ว เราจะมีบุญวาสนาถึงเพียงนั้น พอนั่งไปเรื่อยๆ เราก็เห็นว่าชาติที่แล้วเราทำกรรมอะไรไว้บ้าง เราชอบดุด่าบริวาร ชอบทำร้ายผู้อื่น ชอบทารุณสัตว์ เอามีดมาตัดนิ้วของเป็ดไก่ เห็นเลือดสดๆ ไหลนองพื้น มันเป็นภาพที่น่ากลัวมาก แม่ชีถามหลวงพ่อว่า ภาพที่เห็นทั้งหมดนั้นเป็นภาพลวงตาใช่หรือไม่ หลวงพ่อท่านบอกไม่ใช่ภาพลวงตา เป็นภาพจริง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อชาติที่แล้ว ผลกรรมต่างๆ ที่แม่ชีได้ก่อเอาไว้ มันย้อนกลับมาในชาตินี้ ไม่มีทางจะหนีพ้น แม้ว่าจะสร้างกุศลผลบุญสักเท่าใด ก็ไม่อาจจะล้างหนี้กรรมได้เลย จากนั้นแม่ชีก็สมัครเข้าทำงานโรงงาน ตลอดเวลาก็ระวังตัว กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นกับตัวเอง วันหนึ่ง กรรมเก่ามันก็ตามมาทัน แม่ชีกำลังป้อนชิ้นงานเข้าเครื่องตัด ปรากฏว่านิ้วกลางของแม่ชียื่นเข้าเครื่องมากไป คมของใบมีดเลยตัดนิ้วกลางขาดกระเด็น ตอนนั้นเจ็บปวดมาก เลือดแดงฉานไหลนองพื้น มันเหมือนภาพตอนที่เราตัดนิ้วเป็ดไก่ไม่มีผิด ในใจก็คิดว่าเราได้ชดใช้กรรมไปแล้ว เมื่อต้องสูญเสียอวัยวะ คือนิ้วกลางไปแล้ว แม่ชีก็ได้นั่งสมาธิ เพื่อจะได้ล่วงรู้ถึงอนาคตว่าจะมีผลกรรมใดบังเกิดขึ้นกับตัวเองอีก ภาพที่ปรากฏในมิติเป็นภาพแม่ชีกำลังใช้เหล็กแหลมทิ่มที่เท้าของทาสคนหนึ่ง มีเลือดสดๆไหลทะลักออกมา ทาสคนนั้นแสดงความเจ็บปวดจนแทบขาดใจ แต่แม่ชีกลับไม่นึกอะไร เห็นความเจ็บปวดของผู้อื่นเป็นเรื่องปกติ ตอนนั้นคิดว่าผลกรรมเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกในไม่ช้านี้ วันหนึ่งแม่ชีกำลังรื้อกองไม้ ซึ่งไม้กองนั้นสูงมาก ขณะที่กำลังรื้ออยู่นั้น ไม้ท่อนหนึ่งมีตะปูขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมา ไม้ท่อนนั้นได้ตกลงมาที่เท้าของแม่ชี ตะปูได้กระแทกที่หลังเท้าของแม่ชี จนทะลุใต้ฝ่าเท้า ตอนนั้นมีความเจ็บปวดมาก แม่ชีเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนมอง เขาไม่ช่วย แถมยังหัวเราะชอบใจ แม่ชีนึกขึ้นได้ว่ามันเหมือนคนที่แม่ชีใช้เหล็กแหลมทิ่มนั่นเอง ไม่น่าเชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรจะคอยติดตามจองล้างจองผลาญเราถึงขนาดนี้ ขอฝากเป็นข้อคิดมายังท่านผู้ฟัง เรื่องของกฎแห่งกรรม เรื่องของกรรมเก่า เป็นเรื่องที่เชื่อกันมานานแล้วว่ามีอยู่จริง ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านเจ้าของเรื่อง และผู้ที่ได้เรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ